อยู่ในโลกไง เวลาเราสวดพลังงานนั้นก็มาที่เรา
ครับ
มันมาเยอะนะทุกยิ่งจักรพรรดิเนี่ยโอ้โห ไม่รู้ว่าสวดเมื่อไหร่ก็ ผีมาเมื่อนั้นแหละ ที่เขาบอกก็จริง
ครับ
มาแน่นอนนะถ้ากลัวก็ เสียใจด้วยนะ ท่านไม่มีเพื่อนเป็นผีแหละ
ครับ
ท่านเป็นท่านเป็นเพื่อนเป็นผีแล้วท่านจะรู้ว่าผีมันช่วยเราได้ไหม เขาช่วยได้ตามกำลังที่เขามีนะผีอะ ไม่ใช่สวดตั้งนานแล้วบอกโอ้ยผีแถวนี้ ไม่เห็นบอกโชคเลยนะ เขาก็จะบอกว่าผมก็ไม่มี ผมก็ได้จากท่านนี่แหละก็บอก
ครับ
ให้ผมมีก่อนแล้วผมก็จะให้ เข้าใจไม่ถูก
แต่หลายคนที่เขา มีคนมาเล่าให้ฟังว่ามาที่นี่แล้วสวดมนต์นะครับ กลับไปก็มีโชคนอนก็ฝัน เขาก็มาให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้รีบมาเนี่ย
หลายรอบนะครับ
ใกล้หัวจะออกก็รีบมานอนนะ
<laughs> อืม ครับ แล้วเทวดาเขาเลือกให้เหรอทำไมก็ถึงให้คนนี้ทำไมไม่ให้คนนี้อย่างเงี้ย เขาไม่ให้เสมอภาคกันนะครับ
โอ้ เขาเขาให้เฉพาะคนมีเชื้อ
อ๋อมีเชื้อ
มีเชื้ออยู่มันง่ายหน่อย
ครับ
ใช่ไหม ถ้าไม่มีเลยก็เติมเชื้อเข้าไป
เติมยังไงครับ
อ้าวก็ทานไง ทานวันนี้วันนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเดือนหนึ่งเท่าไหร่ล่ะ
ครับ
เอามีแล้วนี่เชื้อน่ะ
โห
มีคลื่นแล้วเนี่ยมีพลังงานแล้วเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนแบงค์นั่นแหละมี
อืม
เอาโอดีเงินตัวเองนั่นแหละ ที่ทำทำบุญไปได้แหละ
ครับ อ่าอยากถามหลวงตาว่าทุกครั้งที่สวดมนต์นะครับ หมาจะมาหน้าบ้าน หมาหน้าบ้านและในบ้านนะครับ หอนวันละหลายหลายครั้งมากนะครับหลวงตา
ถูก ถูก แสดงว่าแถวนั้นมีพวกวิญญาณเยอะ
ครับ
แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยต้องสืบแล้วอะแถวนี้มันมีอะไรในอดีต สักร้อยสองร้อยปีในอดีตนะหรือ
อ๋อ
ประมาณนี้
คือสวดปุ๊บหอนปั๊บครับ
ไม่ใช่ว่าวิญญาณจะมีทั่วไป
และทีนี้
บางที่เนี่ยคนมา ตายพร้อมๆกันหลายเยอะเป็นร้อยก็มีไง <laughs> ทีนี้วิญญาณมันเยอะหมามันเห็นมันก็หอนนะ
แล้วที่
จริงๆดวงเดียวมันหอนแล้วล่ะ
อ๋อครับ ทีนี้คือ หน้าบ้านก็เป็นร้านขายของ ปรากฏว่าร้านขายของมันเงียบมาก หรือเป็นเพราะว่าวิญญาณเข้ามายืนเต็มก็เลยบังลูกค้าหรือเปล่าครับ คือหนูต้องทำยังไงเพื่อให้
แผ่ แผ่แผ่ไป
เขามายืนบังหน้าร้านเนี้ย
เอา เอาเอารูปหลวงปู่แผ่ไป
ครับ
ติดหน้าร้าน
อ๋อ เคลียร์ก่อนนะครับ
ติดในร้าน สวดบ่อยๆ
ครับ
ขอวิญญาณแถวนั้น เรียกลูกค้ามาหน่อย
ครับ คือถ้าพิจารณาจริงๆที่เราสวดมนต์แล้วเราเห็นวิญญาณเราสัมผัสวิญญาณแสดงว่าบทสวดมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
มีสิไม่มี
นะครับ
คนสัมผัสได้นะคนที่มีพื้นฐานนะเนี่ยสวดครั้งเดียวก็สัมผัสได้แล้วทุก
ครับ
ผู้ที่เคยฝึก ฝึกอยู่แล้วเนี่ยเพียงจะเปลี่ยนมาสวดมันก็เห็นแล้ว
โอ้ ครับ สวดแล้วผีรักผีหลงนะ
ถูกต้องเลยฮะ ไม่ลงได้ไงมันได้อายุไง วิญญาณก็เหมือนเราเนี่ยพอมันเกิดไปวิญญาณเนี่ยมันก็ต้องหมดเนี่ยบุญ
ครับ
มันหมดแล้วมันก็ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ มันอยากเกิดไหมเกิดแล้วมันกำหนดทิศทางในการเกิดไม่ได้ มันก็มาสวดกมลกับเราเราสวดที่ไหนมันก็น้อมกับเราเพราะมันเป็นวิญญาณ
ครับ อ๋อ
อายุมันได้จากเรา
ครับ
ใช่ไหมความสว่างมันก็เพิ่มนิดหน่อย มันไม่หมดอะ
ครับ
แต่มันเพิ่มนิดหน่อย <laughs> แต่มันก็ไม่หมดอะเราสวดเนี่ยวิญญาณดวงเดียวอะกำหนดกับมนุษย์เนี่ยที่สวดทุกคน ไม่ใช่กำหนดที่หลวงตาหรือนั่นนะไม่ใช่
อืม
เขาน้อมมาทุกคนอะแต่ก็ยังน้อยได้น้อยกว่ามนุษย์
ครับ
ที่มีรูปมีนาม
ก็นึกว่าหลวงตาบุญเยอะแสงสว่างเยอะเขาไปเอาที่หลวงตาหมดก็ไม่มาหาหนูแล้วนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันน้อมมาทุกคนนะ
ครับ
<laughs>
อืม
เพราะทุกคนมีรูปมีนาม
ครับ
เพราะนั้นสวดไปเถอะ ไปไหนก็แผ่ไปบอกด้วยนะ แผ่ที่ไหนก็บอกด้วยหรือทำบุญที่ไหนก็บอกวิญญาณภพภูมิแถวนี้ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคตนะจ๊ะ ไม่ใช่ไม่ไม่บอกนะ
ครับ เหมือนเราสวดเขาก็ได้
ใช่
เขาก็ดูแลรักษาเรา
ใช่ เราเกิดคนเดียวไม่ได้เราต้องมีพวก
ครับ
การจะหาพวกไม่ต้องไปหามนุษย์หรอก
ครับ
พูดยาบอกให้มาสวดมนต์มันไม่มาหรอก ถ้าบอกเอาไปเที่ยวไหมเนี่ยไป
ถ้าบอกว่าไปหัวหินไหมไป
โอ้ไป
มาสวดมนต์แก่งกระจานไหมไม่
ไม่มา ไม่มีเวลา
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 อ๋อไปอยู่พูลวิลล่าดีกว่านะครับ
เอาให้ประมาณนั้นแหละ
อ่า ต้องกำพระสวดมนต์ยังไงพระถึงจะดิ้นแบบคนอื่นเขานะครับ
จะไปนึกว่าให้ดิ้นเนี่ยให้กำบ่อยๆ เวลานอนก็ให้กำ นอนเนี่ยกำพระอย่าไปกำแบบนิ่ง นี่สนิทคือกำพอดี
กำเอา กำเอากรอบแตกเลยอ่ะ
กำพอดีโอ้ ไม่ใช่อย่างนั้น กำพอดี เสร็จแล้วเวลาสวดก็ให้นึกถึงพระ เวลาจะสวดให้นึกถึงพระไง นึกถึงพระแล้วก็สวดแล้วก็นอน
ครับ
มันก็จะมีความรู้สึก ไม่นานนะมีความรู้สึก เอาเวลานอนเนี่ย นอนที่ไหนก็กำพระ แล้วก็สวด มันจะสัมผัสได้ไวกว่าที่เรามานั่งแล้วกำแล้วนึก เพราะมันจะมันจะมันจะสัมผัสตอนที่ครึ่งหลับครึ่งตื่นนะจะหลับหลับนะ เคิมเคิมนะมันจะสัมผัสพระเนี่ย
ตอนนอนก็ต้องกำไปด้วยฮะ
ก็ไม่ได้กำเหรอ
อ๋อ
อ้าว โธ่ เขาต้องกำพระเนี่ยจัมโบ้นี่กำพอดีเลย
เขาก็กลัวว่าเด็กกำทั้งคืนตื่นมามือจะล็อกเงี้ยมัน
ไม่ไม่ ไม่ใช่กำขนาดนั้นเอากำพอดีอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันไม่ล็อกกับกำอย่างเงี้ย กำพอพอ
ก็พอดีพอดี
พอรู้สึกเลย
แต่แตะได้ไหมครับ
ใช่แต่ก็ได้อย่างเงี้ยได้
เอาวางวางไว้ อ๋อเอาไว้ที่
เวลาเคิมเคิมมันจะสัมผัสได้
อืม
เพราะมนุษย์เนี่ยเวลาครึ่งหลับครึ่งตื่นเนี่ยมันเป็นทางสามแพร่งอ่ะ
ครับ
มันไม่หลับมันก็ฝัน มันไม่ฝันมันก็สัมผัสบางคนถึงได้ยินเสียง วิญญาณเนี่ย
โอ้ตอนช่วงใกล้จะหลับ
ใช่
เหมือนมีคนคุยกัน
มันประมาณนั้นแหละ
บางคนก็ได้กลิ่นนะครับหลวงตา
ถูก
อืม
ท่านต้องการให้เราเข้าถึงจุดนั้นน่ะ เหมือนกับจุดที่เราเห็นท่านแล้ว ท่านเคลื่อนไหวอ่ะ
ครับ